เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จากนี้ไป ให้ลูกทุกคนตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ เดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆคลอดลูก พอสบายสบาย คล้ายกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้ทำใจให้ว่างว่าง ให้ปลด ให้ปล่อย ให้วาง ให้ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือนะจ๊ะ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้าย ขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสอง ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา สองนิ้วมือ เรียกว่าศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น และก็เป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพานของเรานะจ๊ะ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ เป็นตำแหน่งที่สำคัญ เป็นจุดเริ่มต้น เดินทางไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ท่านเริ่ม หยุดใจของท่าน อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ หลังจากที่ท่านคลายความผูกพันในทุกสิ่ง โดยพิจารณาไปตามความเป็นจริง ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนะ พอไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ไปสู่จุดสลาย ทั้งสิ้น แม้ แต่ตัวของท่านเองก็ เป็นเช่นนั้น สักวันหนึ่งก็ต้องไปสู่จุดสลาย ชีวิตที่ผ่านมา ท่านแสวงหาสิ่งที่จะทำให้ ดับทุกข์ได้ หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานของชีวิตได้ แต่ไม่เจอในสิ่งต่างๆที่ผ่านมา จึงได้แสวงหา และในที่สุด ก็ค้นพบว่า หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ เมื่อใจท่านปลดปล่อยวาง ในสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายแล้ว ใจก็จะมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด โดยไม่ได้ทำอะไรที่ นอกเหนือจากนี้ ไม่ได้คิดหรือพินิจพิจารณาอะไร ทำใจนิ่งๆ เพราะว่า พินิจพิจารณาอะไรต่างๆได้ทำผ่านมาหมดแล้ว ก็ไม่พบ หนทางที่จะหลุดพ้นจากทุกข์ จึงวางใจหยุดนิ่งเฉยๆ และไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ โดยตั้งสัตยาธิฐานว่า เนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไปเหลือแต่กระดูกหนังอย่างมัน ไม่ได้ตายเถอะ ถ้าไม่พบ หนทางที่จะหลุดพ้น จากความทุกข์ หรือหลุดพ้นจากทุกข์ไม่ได้ ก็ยอมตาย แล้วท่านก็หยุดนิ่งเฉยๆไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิด ต่อไปในอนาคต เพราะว่าปล่อยชีวิตแล้ว พอปล่อยชีวิตแล้วเนี่ยใจไม่ผูกพันต่อสิ่งใด ใจก็จะหยุดนิ่งๆ นุ่มๆอยู่ภายในตัว พอถูกส่วนก็ตกศูนย์ก็ไปสู่ภายใน แล้วท่านก็ได้ เข้าถึงดวงธรรม ดวงแรกปรากฏเกิดขึ้นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เป็นดวงที่ใสใส ใส เหมือนกับเพชร ไม่มีตำหนิเลย กลมรอบตัว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่ก็ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ คือไม่แสบตาไม่จ้าตานะ มาพร้อมกับความสุขแล้วก็ความบริสุทธิ์ ท่านก็เกิดความพึงพอใจ ในธรรมดวงแรกนี้ ซึ่งก็คือดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค หนทางเบื้องต้นจะไปสู่อายตนะนิพพาน ท่านก็ไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากใจหยุดนิ่ง ท่านก็หยุดนิ่งเลยไป หยุดนิ่งเรื่อยไป ในที่สุดท่านก็ เข้าถึง ดวงธรรมในดวงธรรมแล้วก็กาย ในกาย กายภายในในกายภายนอก แล้วก็กายในกายในกายภายใน เห็นไปตามลำดับตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดกายทิพย์ กายรูปพรหมกายรูปพรหม กายธรรมโคตภูกายธรรมพระโสดาบัน กายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอนาคามีแล้วก็กายธรรมพระอรหันต์ ได้บรรลุอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า กายธรรมอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่เป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิตในสังสารวัฏ หลุดไปเลย พ้น จากการบังคับบัญชา ของพญามารที่เอากรอบวิชา บังคับท่านให้ติดอยู่ในวัฏฏะอย่างผู้ไม่รู้ แล้วก็วนเวียนว่ายตายเกิด เป็นโน่นเป็นนี่เป็นมาสารพัด จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ล้วนมีความทุกข์ทั้งสิ้น ตั้งแต่ทุกข์ที่ เกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นทุกข์ประจำ ก็ยังมีทุกข์จร ที่เป็นอาคันตุกะทุกข์ มาเยือนอีกแปลว่าชีวิตในสังสารวัฏนี่ล้วนมีทุกข์ทั้งสิ้น ท่านได้หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะแล้ว และหลังจากนั้นท่านก็นำมาถ่ายทอด ให้กับพระสาวกทั้งหลายมีพระปัญจวัคคีย์เป็นต้น ว่าให้ทำอย่างท่าน แล้วก็จะเป็นอย่างท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เช่นเดียวกัน ก็ต้องทำอย่างท่าน เราถึงจะเป็นอย่างท่านอย่างน้อย เราก็จะได้ เข้าถึงหนทาง ซึ่งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ด้วยตัวของเราเอง เส้นทางนี้เป็นเส้นทางแห่งความบริสุทธิ์หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลาย เส้นทางแห่งบรมสุข ที่มีแต่ความสุขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างไม่มี ที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเอาใจนะมาหยุดนิ่งๆนุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ที่อยู่ในตำแหน่งเหนือจากจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง ขึงจากสะดือทะลุหลังขวาทะลุซ้ายขึ้นมาสองนิ้วมือ ตำแหน่งตรงนี้สำคัญในเดียว ฝึกเอาใจมาหยุดอยู่ที่ตรงนี้ แต่เนื่องจากใจคุ้นเคยกับความคิดนึกคิด เพราะว่าโลกใบนี้ สิ่งแวดล้อมหล่อหลอม ให้เราเป็นนักคิด ไปในเรื่องราวต่างๆซึ่งก็ไม่สามารถดับทุกข์ได้ แต่เราก็คุ้นเคย ตอนนั้นจะต้อง มีที่ผูกใจเอาไว้ ให้ใจมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จะได้ ไปสู่ความไม่คิด สิ่งที่ผูกใจนี่เขาเรียกว่าบริกรรมนิมิต คือนึกเป็นภาพ ภาพดวงแก้วใสๆหรือเพชรสักเม็ดหนึ่งที่เราคุ้นเคย หรือองค์พระก็ได้ที่เรากราบไหว้บูชากันอยู่ทุกวันทุกคืนนั่นแหละ เอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เราคุ้นเคย แล้วก็มีความรู้สึกว่าง่ายต่อการนึกคิด เรามานึกว่าให้ภาพบริกรรมนิมิตนั้น มาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้ หรือจะไม่ง่ายอยู่ในบริเวณกลางท้องของเรา ถ้าเป็นดวงก็ให้ตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสๆอย่างสบายๆถ้าเราชอบองค์พระ แล้วก็ตรึกนึกถึงองค์พระแก้วใสๆเอาใจหยุดอยู่ในกลาง องค์พระแก้วใสๆ เอาอย่างเดียวนะจ๊ะ อย่างใดก็ได้ที่เราชอบ หรือกำหนดดวงแต่ก็ ต่อมาภายหลังเห็นเป็นองค์พระก็ไม่เป็นไร ดีทั้งสิ้น หรือกำหนดองค์พระจะเป็นเห็นดวง ก็ใช้ได้นะจ๊ะ เพราะนี่เป็นแค่ บริกรรมนิมิต ที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้เรานึกถึงภาพนี้แหละ นิมิตนี้ ให้ได้ตลอดเวลา การนึกถึงภาพก็คือการ ตรึก หรือภาษาธรรมะก็เรียกว่าวิตก วิตกในที่นี้หมายถึงการตรึกการนึกถึงภาพอย่างสบายๆไม่ใช่วิตกกังวลนะจ๊ะ ให้นึกถึงภาพอย่างสบายวิจารคือนึกให้ต่อเนื่อง นึกถึงความบริสุทธิ์ของดวงใสๆหรือความบริสุทธิ์ขององค์พระแก้วใสๆซึ่งเป็นสัญลักษณ์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา แล้วเราก็ประคองใจให้หยุดนิ่ง ให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆด้วยบริกรรมภาวนาในใจ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้ดังออกมาจาก ในกลางท้องของเรา อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมา อรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส หรือพระแก้วใสๆอย่างสบายๆอย่าลืมคำนี้นะจ๊ะ ต้องอย่างสบายๆให้มันต่อเนื่องกันไปอย่าให้เผลอ ทุกครั้งที่นึกถึงบริกรรมนิมิต จะต้องไม่ลืมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ถ้าเราไม่เผลอจากบริกรรมทั้งสอง ไม่ช้าใจก็ จะหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ภายใน จะหยุดนิ่ง แล้วก็ทิ้งคำภาวนาไปเลย ก็จะมีอาการคล้ายๆกับ เราลืมภาวนา สัมมาอรหังไป หรือมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป อยากหยุดใจไว้ที่กลางดวงใสๆ พระแก้วใสๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหังอีก แต่ว่าเมื่อไร ใจเราไปฟุ้งคิดถึงเรื่องอื่นๆเราจึงย้อนกลับมา ภาวนา สัมมาอรหังใหม่อย่างนี้นะจ๊ะ เราก็เอาใจหยุดในหยุด หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง หยุดในหยุดนิ่งในนิ่ง ลงไปตรงกลางดวงใสๆ หรือองค์พระใสๆ ที่เรากำหนดเป็นบริกรรมนิมิตจ้ะ ทำใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆให้ ชัดในชัดชัดในชัด ให้ดวงหรือองค์พระชัดในชัดชัดในชัด ให้ใส ในใส ใส ในใส เหมือนเพชรหรือยิ่งกว่าเพชร ให้สว่างในสว่างสว่างในสว่าง เหมือนดวงอาทิตย์ ยามเที่ยงวัน หรือยิ่งกว่านั้นนะจ๊ะ อย่างสบายสบาย ต้องเริ่มต้นหยุดใจอย่างสบายสบาย ตลอดเส้นทางแห่งการ ศึกษาวิชาธรรมกาย ติดตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้องสบายสบาย ธรรมะปฏิบัติจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ไม่มีการ ลุ้น เร่งเพ่งจ้อง หรือกดดันใดๆทั้งสิ้น ต้องสบายสบายนะ ทำใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์ นิ่งลงไปณจุดที่เรา นึกได้ง่ายๆก่อนนะจ๊ะ นี่เป็นเรื่องสำคัญนะ สำคัญมากๆเลยณจุดที่ง่ายที่สุดสำหรับเรา ในการหยุดใจ ไว้กลางกาย ให้ใจอยู่กับเนื้อกับตัวของเราเนี่ย เราจะต้องเริ่มต้นจาก จุดที่ง่ายๆที่สบายๆของเรา ต้องอย่างนี้นะลูกนะ เราตลอดเส้นทางเนี่ยมันจะง่าย ง่ายแสนง่าย แล้วก็ง่ายที่สุด ง่ายกว่ามาก ที่สุดอะไรต่างๆเหล่านั้น มันจะไปเรื่อยๆเลยมันเป็นเรื่องของใจ ใจเนี่ยเป็นธาตุสำเร็จ นึกอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้น พอเรานึกนานๆเข้าใจก็จะหยุดนิ่ง แล้วมันก็จะทิ้งความนึกคิดนั้น เข้าไปสู่ความเป็นจริง ที่ มีอยู่แล้วภายในตัวของเรานะจ๊ะ คราวนี้เราก็ทำความรู้สึก ให้ดวงหรือองค์พระขยาย แม้ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ เริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนสำหรับ นักเรียนใหม่ นึกให้ขยาย เพราะว่า เรายังหยุดไม่สนิท เราก็จินตนาการอย่างนั้นไปก่อน แต่ถ้าหยุดสนิทแล้วมันจะขยายเอง จะขยาย ตั้งแต่ตัวโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็ขยาย ขยายไปจนกระทั่ง ลดจากความรู้สึกที่ร่างกายเรา เหมือนไร้ตัวตนตัวหายไปเลย มีแต่ดวงใสๆองค์พระใสๆ ที่จะขยายตามความรู้สึกของเรานะจ๊ะ ส่วนผู้ที่ใจหยุดนิ่งได้แล้ว ระดับหนึ่ง เข้าถึงดวงธรรมภายในก็ง่าย เราแตะใจเบาๆใช้ระบบสัมผัส แตะ เบาๆดวงธรรมภายในก็จะพืดขยายไปเองเลย นึกขยาย ก็ได้ง่ายๆ ถ้าเข้าถึงกายภายใน ตั้งแต่กายมนุษย์ละเอียด ก็ทำนองเดียวกันจุดไปในกลางกายมนุษย์ละเอียด แล้วก็นึกขยายนึกนิดเดียวทีเดียว ก็วืดออกไปเลย นึกเผินๆ แผ่วๆเผินๆเบาๆถ้าเข้าถึงกายทิพย์ รูปพรหมหรือกายอรูปพรหมก็ทำนองเดียวกัน แตะไปเฉยๆเนี่ย มันจะวืด ไปเลย กว้างขยาย แต่เข้าถึงกายธรรม สนิท เพียงเรานึก แผ่วๆนิดเดียว เหมือนไม่ได้นึก ก็วืดไปตามความประสงค์เราทีเดียว หรือไม่ก็หยุดนิ่งเฉยๆตั้งแต่ขยายของท่านเอง แล้วก็ สิ่งที่เราเห็นเราก็จะเป็นสิ่งนั้น เป็นหนึ่งเดียวกันเลย เห็นถึงไหนเป็นถึงนั่น องค์พระ จะผุดซ้อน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 กัน เหมือนท่านไปตามกันมางั้นเมื่อทำถูกหลักวิชา หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานะจ๊ะ ทุกกายอยู่ในอริยบทสมาธิ ไม่ยืนไม่เดินไม่นอน อย่างนี้ในตัวไปถึงอายตนะนิพพานนะนะ จะอยู่ในอริยบทนี้ แล้วว่าหมดความจำเป็น ในการทำกิจแบบมนุษย์ คำว่าเสร็จกิจเนี่ย หมายถึงที่จะทำแบบมนุษย์ที่ยังมีกิเลสนั่นแหละ ไม่ต้องทำอีกแล้ว และกิจที่ จะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ก็ทำหมดแล้วคือหลุดไปจริงๆแล้ว ไม่ต้องไปทำอย่างนั้นอีก หรือยังเดี๋ยวเสวยผลจากการหลุดพ้น ที่เรียกว่าวิมุตติสุขสุขที่เกิดจากการ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ นี่เราหยุดได้ถึงไหนแล้วก็นิ่งไปเรื่อยๆนี่คืองานที่แท้จริงของเรานะลูกนะของชีวิต ที่เกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละครั้งนะ นอกนั้น เป็นงานเสริม งานหลักคือหยุดนิ่ง นั่นก็เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องการบริหารขันธ์ การทำมาหากิน ทำมาค้าขาย ทำมาสร้างบารมี แต่งานหลักๆตรงนี้ เพราะฉะนั้น ธุระสำหรับผู้ปรารถนาจะหลุดพ้นจากทุกข์ จึงมีเพียงสองอย่างเท่านั้น คือคันธธุระกับวิปัสสนาธุระ นอกนั้นไม่ใช่ธุระ นี่นะจ๊ะ คือเรียนภาคทฤษฎีแล้วก็มาปฏิบัติ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ต้องสบายนะลูกนะ ไม่สบายมันไม่ได้นะ ไปกดดันก็ไม่ได้ ผิดสูตรผิดหลักวิชา เป็นการศึกษาเรียนรู้วิชาที่สำคัญที่สุด โดยวิธีที่ง่ายที่สุด วิชาที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตมากที่สุด โดยวิธีที่การง่ายที่สุด ไม่ต้อง อ่านไม่ต้องคิดไม่ต้องเขียน ไม่ต้องวิพากษ์วิเคราะห์วิจารณ์ไม่ต้องทำอะไรเลย นิ่งเฉยๆเหมือนพระมหาบุรุษที่นั่งอยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อย่างนั้นแหละ เพราะว่าการคิดค้น ท่านผ่านมาหมดแล้ว จนกระทั่งอยู่เฉยๆนิ่ง แล้วก็เห็นไปตามลำดับดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำใจหยุด ใจนิ่งให้ใจใสๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเลยจ๊ะ